สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักต้นไม้ต้นนี้ค่ะ น่ารักนะคะ สีสวยหวาน สีสวยน่าสะสมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มเล็กนะคะ แล้วก็สีที่เขากัดนะคะ จะอยู่ที่ใบข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นสีชมพู ข้างหนึ่งจะเป็นสีเขียว สวยหวานน่ารักเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเราปลูกไว้ในกระถางนะคะ ก็จะสามารถดูแลได้ง่าย และถ้าเป็นของฝากของฝันในช่วงนี้นะคะ ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วค่ะ จะเป็นคริสต์มาสปีใหม่หรือวาเลนไทน์ ต้นนี้ก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญส่งมอบความหวานให้กันและกันได้ในช่วงเทศกาลต่างๆได้เลยนะคะ และจัดได้ว่าเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กนะคะ ก็ไม่ใหญ่ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ สามารถตัดกิ่งปักชำได้เลยค่ะ และสามารถอยู่ในที่แดดรำไรได้นะคะ ไม่ควรออกแดดจัดนะคะ เพราะจะทำให้ใบของเขาไหม้ค่ะ การรดน้ำนะคะ รดน้ำก็วันละครั้งได้เลยนะคะ ดินร่วนซุยค่ะ เลดี้พิงค์นะคะ สวยน่ารัก หวาน สีหวานมากนะคะ กำลังฮิตไม้ด่าง ตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ด่างชมพูนะคะ ช่วงนี้ราคายังหลักร้อยอยู่นะคะ ต้องรีบสะสมไว้นะก่อนที่ราคาจะพุ่งมากกว่านี้แล้วค่ะ วันนี้เอาฟาร์มน่ารักของเลดี้พิงค์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ และต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปและทุกๆคอมเมนต์นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ